ท่านแม่ทัพครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิชาญครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับท่านแม่ทัพครับขอ อนุญาตนะครับผมเห็นมันมีประเด็นร้อนเข้ามา ขอถามความคิดเห็นท่านแม่ทัพสักนิดหนึ่งกรณี เขาเรียกว่าตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ 4เนี่ยท่านแม่ทัพครับ ในความคิดเห็นของท่านแม่ทัพไพศาลหนูสังเนี่ย ท่านแม่ทัพคิดว่า คนที่จะ ดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ 4เนี่ย ควรจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มาต่อเนื่องมีความชำนาญในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่รู้จักมักคุ้นกับพื้นที่รู้จักพี่น้องประชาชน รู้จักพื้นที่เป็นอย่างดี หรือว่า ใครก็ได้ที่มีความ เหมาะสม หรือว่า มีความสามารถ ครับท่านแม่ทัพครับขอประเด็นนี้สักนิดครับ
คือ แม่ทัพภาค 4นี่ครับก็อยากนำเรียนว่าเรา งานหลักก็คือการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับที่เป็นเรื่องหลัก ต่างจากภาคอื่นๆนะภาคอื่นอาจจะมีปัญหาชายแดนบ้างในห้วงเวลา แต่ว่าทัพภาค 4เนี่ยมีปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้มาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในการปฏิบัติงานต่างๆเนี่ย ปัญหาในพื้นที่ปัญหาที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับซับซ้อนมีส่วนเกี่ยวข้องหลายๆส่วน และที่ผู้มาปฏิบัติงาน ตัวแม่ทัพเองก็ต้องพอมันจะมีความรู้ความเข้าใจ ในข้อมูลต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับแล้วก็ควรจะมีความรอบรู้ต่างๆในเรื่องของการทำงานต่างๆรู้คน รู้พื้นที่นะครับรู้คนของเรา คนของฝ่ายตรงข้ามรู้พื้นที่บัตรงานต่างๆเนี่ยก็ได้วางแผนในการปฏิบัติงานถูก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการปฏิบัติงานต่างๆเนี่ย ทางกองทัพหรือกองการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านี่ครับก็ได้มีแผนการบัตรการยึดถือกรอบแนวทางทางนโยบายของรัฐบาลยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปีต่างๆแต่แผนการบัตรยุทธศาสตร์ชาติมาออกมาเป็นแผนเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ มีการวิเคราะห์มีการวางแผนกันแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยแผนงานนะถึงแม้ว่าจะมาจาก คนไม่ทัพมาจากไหนก็ได้แต่อาจจะมีข้อจำกัดแต่ว่า ถ้ามีการวางแผนอย่างดีมีทีมงานที่เข้มแข็งต่าง มันก็คิดว่าก็การปฏิบัติงานก็เป็นไปตามแผนงานที่วางไว้นะครับเพราะว่าเราได้วางแผนไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ
ครับครับ ท่านแม่ทัพครับ ในอดีตที่ผ่านมา ในตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ 4เนี่ย ถ้า ถามความคิดเห็นของท่านแม่ทัพไพศาลหนูสังเนี่ย ท่านแม่ทัพคิดว่าแม่ทัพภาคที่ 4ท่านใดครับที่ มีผลงานที่ทำงาน แล้วท่านแม่ทัพภาคที่ 4พลโทไพศาลหนูสังเนี่ย มีความชอบ มีความเห็นว่าเป็นกรณีศึกษา สำหรับท่านได้ท่านชื่นชอบท่านชื่นชม ในการทำงานของอดีตแม่ทัพภาคที่ 4ที่ผ่านมาครับ
ก็ ท่านแรกก็คือท่านพลเอกวิโรจน์ บัวจรูญนะครับที่ ท่านเป็นแม่ทัพสมัยปี 50 ถึงประมาณปี 53 นะครับ ที่ท่านปฏิบัติงานในอย่างเข้มแข็งนะครับแล้วก็ท่านพลเอกอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์นะครับซึ่งท่านก็อยู่ในพื้นที่มาแล้วก็ท่านก็เป็นแม่ทัพประมาณ3 ปีแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ พลเอก สกลชื่นตระกูลนะครับซึ่งท่านเป็นคนที่ละเอียดตั้งแต่ศึกษาแล้วก็ทำงานมาตั้งแต่คือท่านเป็นคนที่ศึกษากันแล้วก็มีประสบการณ์การทำงานในพื้นที่ป่าพอคออะไรต่างๆแล้วก็เป็นคนที่มีการศึกษาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ท่านทำงานด้านการข่าวด้วยก็ต้องได้รู้ข้อมูลในการทำงานแล้วก็เป็นคนละเอียดลึกซึ้งอะไรต่างๆนี่ครับมีสามท่านหลักๆที่เป็นแนวทางโดยเพราะท่านเป็นสกลนะครับท่านสอนหลายเรื่องนะครับการที่ท่านเป็นคนค้นคว้าใส่ใจศึกษาละเอียด ท่านสอนผมนะครับว่า แม้แต่เรื่องของท่านศึกษาอย่างเช่นว่าภูโรเนี่ยมีองค์กรเดียวองค์การภูโรที่ลงนามกับทางมีสัตยาบันกับประเทศอาหรับอะไรต่างๆนี่คือท่านมีลึกซึ้งลึกในรายละเอียดนะครับ
ครับ ท่าน วิโรจน์บัวจรูญ ท่านอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์นะครับ ทั้งสามคนนี้เนี่ยที่ท่านแม่ทัพเอ่ยมาเนี่ย เป็นคนใต้ไหมเป็นคนใน กองทัพภาคที่ 4ที่เติบโตในกองทัพภาคที่ 4ไหม หรือว่ามาจากที่อื่นไหมครับ
คือสองท่านแรกเนี่ยท่านพลเอกวิโรจน์ บัวจรูญนะครับ ก็กับท่านอุดมชัยก็เติบโตที่มาต่อเนื่องแต่ท่านสกลชื่นตระกูลเนี่ยครับท่านก็อยู่ที่นี่มาจนถึงท่านก็ ถึงราชการถึงเข้าเรียนเสนาธิการฐานบกก็พันตรีก็เกือบ10 ปีแล้วก็ไปอยู่ทางภาคกลางทางผู้กบฏทัพที่9เมืองกาญแล้วก็ท่านพอเกิดเหตุการณ์ท่านเอากลับมาทำงานพื้นที่นี้คือหมายว่าคือท่านตัวท่านเองเนี่ย ก็เคยอยู่ในพื้นที่มาก่อนในการปราบปรามผอคแล้วก็รู้เรื่องงานการเมืองงานจิตวิทยาต่างๆแล้วก็มีประสบการณ์การทำงานการรบตามแบบการฝึกกันต่างๆนะครับ แต่แล้วทุกท่านก็มีกำเนิดจากที่นี่ทั้งหมดนะครับ
ครับผมครับ งานการแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับส่วนหนึ่งก็คือส่วนของกองกำลังส่วนของการบัญชาการแก้ปัญหาส่วนของทหาร นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือส่วนของงานมวลชน งาน ภาคประชาชน งานพหุวัฒนธรรม ผู้นำศาสนา พระภิกษุสงฆ์เนี่ย ท่านแม่ทัพ ไพศาลหนูสังมองว่า ภาคประชาชน กลไกของภาคประชาชน องค์กรใดบ้างหน่วยงานใดบ้างที่ เติบโตและก็มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างมีพลังได้อย่างน่าสนใจน่าจะเป็นโมเดล ในการขับเคลื่อนพลังภาคประชาชนที่มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ในส่วนของผมเองนะครับในการรับมอบหน้าที่เป็นแม่ทัพภาค 4ผู้ในการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4นะครับก็เน้นย้ำก็คือว่านอกจากว่าเราใช้กำลังเจ้าที่คือฝ่ายทหาร ฝ่ายตำรวจฝ่ายปกครองมาปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งแล้วต่างๆเนี่ย ผมต้องการนำภาคประชาชน ภาคประชาคมมาร่วมกันแก้ปัญหาด้วยที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือกันเป็นอย่างดี แต่ส่วนของภาคประชาชนนะครับที่ผมเห็นชัดเจนก็มาอย่างต่อเนื่องเกือบ20 ปีนะครับที่เขามีการขับเคลื่อนมาก็คือเรื่ององค์กรภาคประชาชน เพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงคือกลุ่มเสื้อเขียวนะครับที่จะมีทั้ง สามจังหวัดสี่อำเภอเนี่ยเขามีการองค์กรที่เข้มแข็งแล้วก็ขับเคลื่อนกันมาเกือบ20 ปีก็ลองคิดดูว่า อยู่มาตั้งแต่เริ่ม สถานการณ์แล้วก็อยู่มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เข้มแข็งแล้วก็ที่เข้มแข็งอย่างไรครับก็คือ ผมก็ได้มีการติดตามมีการเรียกมาเชิญมาพบปะพูดคุยต่างๆเนี่ยคือองค์กรเขาเนี่ย มีกระบวนการคิดนะครับมีกระบวนการคิดมีกระบวนการขับเคลื่อนแล้วก็มีกิจกรรมอะไรต่างๆ คือผมอยากกล่าวถึงก็คือองค์กรนี้เขาไม่ใช่องค์กรธรรมดาเขามียุทธศาสตร์ขององค์กรด้วยนะครับเพื่อเป้าหมายก็คือเรื่องของ นำจังหวัดภาคใต้สู่สันติสุขนะครับซึ่งมียุทธศาสตร์ขององค์กรอยู่5ยุทธศาสตร์นะครับยุทธศาสตร์แรกคือเรื่องของการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากโดยยึดหลักประหยัดคิดพอเพียง ยุทธศาสตร์ที่2คือเสริมสร้างกระบวนการ การพัฒนาสู่ความเข้มแข็งขององค์กรนะครับแล้วก็ยุทธศาสตร์ที่3เสริมพลังการมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมผู้วัฒนธรรม ยุทธศาสตร์ที่4คือการเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจที่ดีภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และยุทธศาสตร์ที่5กับการเสริมสร้างกระบวนการพัฒนาชุมชนเข้มแข็งพึ่งพาตนเองซึ่งยุทธศาสตร์ทั้ง5ข้อนี้เกิดการวิเคราะห์พูดคุยกันแล้วก็ใช้หลักพื้นฐานนะครับในจากภูมิสังคมในพื้นที่มาวางแผนนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนงานก็มีแผนงานกิจกรรมต่างๆขององค์กรมาอย่างต่อเนื่องครับ
ครับ ท่านแม่ทัพครับ กลุ่มคนเสื้อเขียวเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า กระจายอยู่ในพื้นที่อย่างไรทำงานรวมกลุ่มกันอย่างไร จึงเติบโตมาต่อเนื่องไม่ใช่เป็นหน่วยงานเฉพาะกิจหรือว่าการรวมตัวเฉพาะกิจแต่ว่ารวมตัวกันเข้มแข็งต่อเนื่องมาถึงกว่า20 ปีเนี่ยมีกลไกขององค์กรชัดเจนเนี่ย เขาอยู่ที่ไหนถ้า อยากจะไป เชื่อมต่อกับเขาหรือว่าพี่น้องประชาชนในภาคอื่นๆอยากจะไปเชื่อมต่อกับกลุ่มคนเสื้อเขียวกลุ่มนี้เนี่ยเขากระจายเขาทำงานอยู่อย่างไรครับท่านแม่ทัพครับ
คือเขาก็มีการเขามีประธานแต่ละจังหวัดนะครับอย่างสงขลาเนี่ยประธานตอนนี้อยู่ที่อำเภอจะนะนะครับไอ้ตัวศูนย์ใหญ่ก็ที่อำเภอจะนะแล้วก็ที่ยะลาก็ศูนย์เขาอยู่ที่อำเภอรามันเขามีศูนย์กลุ่มเสื้อเขียวอยู่นะครับแล้วก็ส่วนนราธิวาสก็อยู่ที่บ้านคีรี ตำบลกะลัวอำเภอเมืองนราธิวาสแล้วก็ปัตตานีอยู่ที่ทางอำเภอสายบุรีนะครับซึ่งก็จะมีศูนย์อยู่แต่ละศูนย์อยู่คิดว่าในท่านเราในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆสามารถตรวจสอบได้ ค้นหาได้ง่ายนะครับแล้วก็เขามีศูนย์ก็อยู่เขาต้องไปประสานงานได้แล้วก็เจ้าที่แต่ศูนย์ก็มีเจ้าที่อยู่ประจำนะครับ
ครับครับ ในส่วนกรณีของกลุ่ม พี่น้องมุสลิม กลุ่มพี่น้องมุสลิมเนี่ยกลุ่มไหนชุมชนไหนบ้างที่ท่านแม่ทัพเห็น ถึงกระบวนการขับเคลื่อนเขามีความเป็นพหุวัฒนธรรมเขามีความ เข้าใจแล้วก็มีส่วนร่วมพร้อมจะแก้ปัญหาจังหวัดชายแดน ภาคใต้กับเจ้าหน้าที่อย่างบริสุทธิ์ใจเนี่ยมีกลุ่มใดบ้างครับท่านแม่ทัพครับ
มีกลุ่มที่หลักๆก็กลุ่มบ้านหนองแรดนะครับบ้านหนองแรดที่อำเภอสายบุรีนะครับ แล้วก็กลุ่มนี้ที่ว่าสำคัญคือเขาพยายามแก้ปัญหาเรื่องการดูแลซึ่งกันและกันซึ่งพอมีปัญหาเรื่องความมั่นคงหรือการรุนแรงขึ้นมาเนี่ยกลุ่มไทยพุทธเนี่ยก็อยู่ไม่ได้ต้องออกไปนอกพื้นที่นะครับแต่ว่าในผู้นำชุมชนและกำนันต่างๆนะครับ ท่านกำนันเนี่ยก็เป็นตัวขับเคลื่อนหลักโดยเอาภาคประชาชนของเขานี่ครับ พยายามสร้างสังคมวัฒนธรรมแบบเดิมให้กลับคืนมาแล้วก็ดึงไทยพุทธกลับมาอยู่ในพื้นที่ให้เหมือนแบบเดิมคือตอนนี้ก็มีหลายหลายครัวเรือนนะครับที่กลับเข้ามาอยู่ในพื้นที่ มันเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับว่าจากที่กระบวนการเนี่ยมีเป้าหมายคือสร้างความแตกแยกให้ แยกวัฒนธรรมแต่ละวัฒนธรรมไม่มีการอยู่ร่วมกันต่างๆแต่การที่องค์พื้นที่ไหนที่สามารถเดินการจัดการกันเองได้แล้วก็โดยรัฐหนุนเสริมต่างเนี่ยแล้วดึงน้องประชาชนที่ ออกไปนอกพื้นที่กลับเข้ามาต่างแล้วกลับมาเป็นสังคมวัฒนธรรมแบบเดิมเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับก็อย่างบ้านหนองเบ็ดเนี่ยยกตัวอย่างให้เห็นครับ
ครับ ครับกลุ่มไทยพุทธกลุ่มภิกษุสงฆ์กลุ่มไหนที่ท่านแม่ทัพมองว่าเข้มแข็งแล้วสามารถขับเคลื่อนร่วมแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างมีพลังครับ
คือกลุ่มพระภิกษุสงฆ์เนี่ยคือในตัวทั่วไปนะครับท่านก็มีหลายพื้นที่ที่เป็นตัวหลักอย่างเช่นอาจารย์พัฒ วัดนาทวีนะครับอาจารย์เป็นรองหัวหน้าจังหวัดนะครับ แล้วท่านก็คือเป็นคนในพื้นที่แล้วก็ ท่านก็มาเป็นท่านคือท่านมีเพื่อนๆอยู่มีมวลชนท่านอยู่ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะอิหม่ามอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นท่านเนี่ยเป็นตัวหลักที่ประสานกับทางผู้นำ ท้องที่นะครับซึ่งเป็นบ้านกำนันหรือผู้นำศาสนาที่เป็นมุสลิมต่างเนี่ยกลับ มาโดยการเรื่องวัฒนธรรมแบบเดิมมาอย่างเช่นการ ลงแขกทำนาดำข้าวกิจกรรมอะไรต่างๆกันเนี่ยพยายามจะเป็นตัวประสานให้กลับมาเหมือนเดิมแล้วก็การที่แต่ละชุมชนเป็นตัวอย่างที่เป็นต้นแบบเนี่ยก็เราก็มีการจัดกิจกรรมแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้เห็นว่านี่คือตัวอย่างที่เขาทำมาอย่างได้ผลแล้วเกิดจากชุมชนเองด้วยต่างผู้นำด้วยทั้งผู้นำศาสนาทั้งสงฆ์ตั้งแต่พุทธและมุสลิม แล้วก็ผู้นำท้องที่และประชาชนมาร่วมกันมันเป็นตัวอย่าง มีหลายพื้นที่นะครับที่ผมกล่าวมานี่เป็นแค่ตัวอย่างให้เห็นชัดนะครับของพระอาจารย์พัฒน์นิวัฒนาทวีครับ
ครับ ครับท่านแม่ทัพครับบนตำแหน่งเก้าอี้แม่ทัพภาคที่ 4พลโทไพศาลหนูสังในฐานะลูกทัพภาคที่ 4โดยแท้ลูกสงขลาลูกทะเลสาบสงขลาลูกชาวบ้านจากอำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลาเนี่ย ท่านอยากจะพูดอะไรกับพี่น้องอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องบ้างครับ
ก็คือว่าในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็เรื่องงานปกติก็คงเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่าการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เดี๋ยวต้องมีความเข้าใจลึกซึ้งแล้วก็ต้องมีความร่วมมือกัน ในทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็สำคัญคือมันก็คงจะเหมือนกันทุกปัญหานะครับว่า ถ้าเรารับรู้ปัญหากันแล้วเนี่ยทุกคนมาพูดว่าปัญหานี่คือแก้ อย่างไร แต่ได้ทำหรือเปล่าล่ะครับ อย่างเช่นเราเคยคุยกันเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอะไรต่างๆกันเนี่ยเราก็มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันรู้ว่า พอขายเสียงเสร็จก็ไปกอบโกยกันแต่เราเองต้องมาคิดทบทวนตัวเองที่ว่าเราเองเนี่ยเป็นตัวอย่างเขาไหม เราเป็นตัวอย่างเขาไหมว่าเราไม่ขายเสียงเราเองแล้วก็เราเลือกคนที่มีคุณภาพใหม่ บางพื้นที่นะครับว่า มีอยู่5เสียงต่างๆนี่ก็มาซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันเสียงละ 2,000 ก็ 10,000 บาทต่างๆเนี่ย แต่ถามว่าเราเองเราใจแข็งหรือเปล่าหรือว่าต้องใจจริงหรือเปล่าในการที่ทำเพื่อส่วนรวมกันนี่คือแค่ครัวเรือนหรือบุคคลต่างๆส่วนราชการก็เช่นเดียวกันถ้าเรามีแผนงานแล้วก็เราก็ตั้งใจ แผนงานก็เกิดจากการออกความคิดอย่างเป็นระบบแล้วก็ตั้งใจในการทำงานก็การแก้ไขปัญหาก็จะ เป็นการที่ขับเคลื่อนไปอย่างมีภาพและก็ยั่งยืนนะครับ
ครับผมครับขอบคุณท่านพลโทไพศาลหนูสังนะครับแม่ทัพภาคที่ 4ขอบคุณท่านมากๆครับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับคุณวิชาญครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับ